วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสาม เนื่องในวันยาเสพติดโลก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ได้จัดกิจกรรมการสร้างเจตคติที่ดี และเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อสังคม ซี เอส อาร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนางสาวสุภาพรโพมัจฉา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยเครือข่ายแรงงานป้องกันยาเสพติดจังหวัดนครปฐม และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ร่วมกันทำความสะอาด Big Cleaning Day โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเจตคติที่ดีในการร่วมมือ ร่วมใจ และรวมพลังการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง และสมาชิกเครือข่ายแรงงานป้องกันยาเสพติด เพื่อความเข้มแข็งในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ตลอดจนชุมชนโดยรอบ ด้วยความร่วมมือของเครือข่ายแรงงาน และการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค เชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ณ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐม ภายในกิจกรรม หัวหน้าส่วนราชการ เครือข่ายแรงงานป้องกันยาเสพติดจังหวัดนครปฐม และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐม ครูและบุคลากรในโรงเรียน ได้ร่วมกล่าวปฏิญาณตน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี ภายใต้คำขวัญ พื้นที่ปลอดภัย ไม่มีคนหน้าใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยาเสพติด Safe Zone No New Face
ค่ะ เนื่องในโอกาสวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อต่อต้านยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เพื่อแสดงความถึงความเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด ภายใต้คำขวัญ พื้นที่ปลอดภัย ไม่มีคนหน้าใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยาเสพติด Safe Zone No New Face ยี่สิบหก มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก ในโอกาสนี้ข้าพเจ้า นางสาวสุภาพร พรหมชา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม เป็นผู้แทนของภาคประชาชน หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน จังหวัดนครปฐม ขอประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด และขอปฏิญาณว่า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทั้งการเสพ การค้า และการผลิต จะร่วมเป็นพลังต่อต้านยาเสพติด ทำความดี ทำประโยชน์เพื่อแผ่นดิน เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ จะทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ สติปัญญา สนับสนุนและร่วมมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อให้ประเทศชาติปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
ในการดำเนินการกิจกรรมสร้างเจตคติที่ดี และการเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อสังคม ซี เอส อาร์ ทุกคนร่วมกันทำความสะอาด Big Cleaning Day สำเร็จลุล่วงด้วยดี ทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ได้ร่วมรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้ ภายใต้คำขวัญ พื้นที่ปลอดภัย ไม่มีคนหน้าใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยาเสพติด Safe Zone No New Face ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่ประชาชนตามนโยบายของรัฐบาล ที่มุ่งมั่นแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ได้จัดระเบียบโดยไม่ให้แออัด การ์ดไม่ตก รักษามาตรการจังหวัดอย่างเคร่งครัด พร้อมจัดเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยให้แก่ทีมงานที่ร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย การดำเนินการเป็นไปอย่างเรียบร้อย สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ยินดีรับใช้และให้บริการ พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ